ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะวันนี้นะคะเป็นเช้าของวันอาทิตย์ เดี๋ยวแอดมินนกจะพาทุกท่านนะคะ ออกไปชมธรรมชาตินอกเมืองนะคะ ตอนนี้ มา ล้างรถก่อนนะคะ ทำความสะอาดรถก่อนนะคะ ก่อนที่จะพาทุกท่านไปชมธรรมชาตินอกเมืองนะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมทะเลสาบน้ำจืดที่เมือง Sandviken เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เข้าสู่หน้า vår หน้าใบไม้ผลิ ไม่มีหิมะหลงเหลือเลยนะคะ เราจะไปดูกันว่าทะเลสาบน้ำจืด ในเมือง Sandviken นั้นจะสวยงามขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมกับธรรมชาติเลยนะคะ แต่ตอนนี้แอดมินนกนั่งอยู่ในรถนะคะ ก็จะเห็นว่า มี บุรุษท่านหนึ่งกำลังทำความสะอาดรถอยู่นะคะ ส่วนแอดมินก็นั่งคุยในรถโอเค ผู้ที่ทำหน้าที่นั่นก็คือ บอดี้การ์ดของแอดมินนกนั่นเองนะคะ เพราะว่าแอดมินนกจะไปที่ไหน ก็จะต้องมี บอดี้การ์ดนะคะ คอยให้ความอำนวยความสะดวกนะคะ ตอนนี้ก็นั่งรอนะคะ จนกว่าบอดี้การ์ดจะ ทำความสะอาดรถเรียบร้อย แล้วเราก็ไปชมธรรมชาตินอกเมืองกันเลยนั่นก็คือทะเลสาบน้ำจืดในนอกที่อยู่นอกเมืองของซานวีเกนนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็ Tvätta bilen ก็คือทำความสะอาด รถเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะออกไป ชมธรรมชาตินอกเมืองกันเลยค่ะ โอเคเนาะ เดี๋ยวจะให้ พลัง FC ที่ติดตามแอดมินนกอยู่นะคะ ได้ชม ธรรมชาติระหว่างทางกันเลยนะคะ ก่อนที่จะถึงทะเลสาบน้ำจืดนะคะ ให้ดูธรรมชาติสวยงามกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ จะออกไป นอกตัวเมืองแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ในเมืองค่ะ หลังจากที่ทำความสะอาด รถเสร็จแล้วนะคะ ให้ดูกันเลย ว่าตัวเมือง Sandviken ประเทศสวีเดนนั้น สวยงามขนาดไหน ตอนนี้แสงแดดเจิดจ้านะคะ แต่อย่าไว้ใจเชียวนะคะ แสงแดดเจิดจ้า แต่ว่า อากาศค่อนข้างที่จะ เย็นมากๆเลยนะคะ แอดมินนกต้องสวมเสื้อโค้ทนะคะ แล้วก็สวมเสื้อยืดไว้ด้านใน ไว้ใจ weather ไม่ได้นะคะ weather นั่นก็คือ อากาศนะคะ อากาศจะค่อนข้างที่จะเย็นมากเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าตรงไปที่ ทะเลสาบนะคะ ทะเลสาบน้ำจืดของเมืองซานวีเกนค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ติดไฟแดงนะคะ ต้อง vänta lite grann ต้องรอคอยนิดนะคะ ตอนนี้เราติดไฟแดงค่ะ เดินทางต่อไปค่ะ ตอนนี้ก็ถึงทางนะคะ ทาง รุนเดิน ภาษาสวีเดนรุนเดินนะคะ ภาษาไทยก็คือวงเวียนนั่นเองนะคะ สองข้างทางก็เต็มไปด้วยธรรมชาตินะคะ ใบไม้ ออกดอกนะคะ ผลิดอกออกใบสวยงามมากๆเลยค่ะ ที่นี่ประเทศสวีเดนที่นี่คือเมืองซานวีเกน เบื้องหน้าของเรานะคะ ของแอดมินนั่นก็คือสนามกอล์ฟนะคะ บรรยากาศด้านนอกนะคะ ธรรมชาติหญ้าจะเป็นสีเขียวชอุ่มเลยนะคะ ที่ มองเห็นไกลๆนั่นก็คือ สนามกอล์ฟนะคะ สนามกอล์ฟในตัวเมืองซันวีเกนนี่คือสนามกอล์ฟนะคะ ทุ่งหญ้าสีเขียวสวยงามมากๆเลยค่ะ สนามกอล์ฟของเมืองซานวีเกน และนี่ก็คือสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะ โรงแรมแล้วก็ร้านอาหารสำหรับ นักท่องเที่ยวที่มาตีกอล์ฟนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีสถานที่ ออกกำลังกายด้วยนะคะ นั่นก็คือ ออกกำลังกายด้วยการวิ่งหรือการเดินนะคะ ที่เห็นด้านหน้านะคะ จะเต็มไปด้วยป่า จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ มาเดินออกกำลังกายกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ มาถึง สองข้างทางที่เต็มไปด้วย ความสวยงามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายก็จะเป็นทะเลสาบนะคะ ด้านขวาก็จะเป็นทะเลสาบนะคะ แล้วก็ด้านกลางก็จะเป็นถนนนะคะ ถนนเล็กๆนะคะ แล้วก็มีบ้านคนที่ปลูกอยู่ริมถนนนะคะ ทุกท่านสังเกตแล้วนะคะว่าทางด้านซ้ายมือของแอดมินเนาะจะเป็นทะเลสาบนะคะ ด้านขวามือก็จะเป็นทะเลสาบเหมือนกันค่ะ ให้ดูกันเลย มีถนนอยู่ด้านกลางนะคะ โอ้ธรรมชาติสวยงามมากๆเลย โอเคเนาะ ค่ะก็ต้องขอขอบคุณพลัง FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ